สวัสดีค่ะ พี่น้องซุมหมู่เจ้าเด้าดากเป็นจั่งใดน้อ สำบายดีกันบ่จ้า ค่ะ มื้อนี้สิมาสอน เว้ย เว้าปานเพิ่นเป็นคุณครูเนาะ มื้อนี้สิมาแนะนำ เอาแนะนำก็แล้วกันเนาะจ้ะ มันจั่งสิบ่น่าเกลียด มื้อนี้สิมาแนะนำวิธีการจ้ะ แนะนำวิธีการเบิ่งยอดชั่วโมงนะจ้ะ ผู้ใดที่เริ่มทำยูทูบ หรือว่าผู้ใดทำไปโดนแล้ว อยากรู้ว่าเฮาสิได้จักชั่วโมงว่าซั่นเถาะ เฮาสิได้ยอดคนติดตาม ยอดชั่วโมงเฮา เฮาสิเบิ่งแนวใด นั่นล่ะ ผู้ลางคนก็เบิ่งบ่เป็น หาบ่เป็น หาบ่พ้อในโทรศัพท์ ส่วนมากมันสิเบิ่งในคอม ในโน้ตบุ๊ก มันสิเบิ่งง่ายจ้ะ มันสิเข้าเบิ่งได้ง่าย ถ้าเบิ่งในโทรศัพท์มือถือเนาะจ้ะ มันสิบ่สามารถเบิ่งได้เนาะ ในไอ้แอปมันน่ะล่ะ มันบ่มีหม่องให้เบิ่ง มื้อนี้สิมาแนะนำวิธีการเบิ่งจ้ะ กะไปเบิ่งนำกันเลยจ้า มาจ้า มาเบิ่งนำกันว่า ผู้ใดที่ยังบ่ได้ฮู้เด้อจ้ะ ผู้ใดที่ยังบ่ฮู้ว่า โพสต์ที่เฮาลงไปในยูทูบ เฮาโพสต์คลิปโพสต์หยังเฮาลงไปในยูทูบว่าเฮาอยากได้ เฮาอยากฮู้ว่าเฮาได้จักชั่วโมงแล้ว แล้วก็เฮาอยากฮู้ว่าเฮาใกล้สิผ่านกฎ 4,000 ชั่วโมงแล้วยังจ้ะ เข้าไปตรงนี้เด้อจ้ะ เฮาเข้าไปที่แอปยูทูบบ่ได้เด้อจ้ะ เฮาต้องไปที่โครมจ้ะ ขออนุญาตหมุน ก็พิมพ์คำว่า youtube.com เลยจ้า มันขึ้นแล้วก็ไปเลย มันก็มาขึ้นหน้านี้จ้ะ หน้าที่ว่าเฮาเบิ่งยูทูบปกติเฮาอะล่ะ อยู่ในแอปยูทูบเฮาเนาะ ก็ไปตรงที่สามจุด มุมขวาเลยจ้ะ มันก็สิมีหัวข้อต่างๆ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างจ้ะ เลื่อนลงมา มาหาคำว่า เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป จิ้มเข้าไปเลยจ้ะ พอเฮาจิ้มเข้าไปแล้วมันก็สิเปลี่ยนโทรศัพท์เฮาให้มันเป็นคือเวอร์ชันโน้ตบุ๊ก เวอร์ชันคอมพิวเตอร์ เฮาก็สิสามารถเบิ่งข้อมูลของเฮาได้เนาะจ้ะ ว่าเฮาได้จักชั่วโมงนะจ้ะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วจ้ะ ขออภัยเด้อจ้ะ ภาพก็สิบ่ค่อยชัด พยายามถ่ายมันชัดเด้อจ้ะ มันจะได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ นี่จ้ะ พอมาฮอดหน้านี้แล้วก็เห็นรูปโปรไฟล์เฮาบ่จ้ะ นี่อยู่มุมขวา รูปโปรไฟล์เฮาก็จิ้มเข้าไปในรูปโปรไฟล์เฮาเลยจ้ะ มันก็สิมาขึ้นรายละเอียดต่างๆ นี่จ้ะ ขึ้นรายละเอียด ก็จิ้มเข้าไปตรงที่ช่องของคุณ ข้างบนสุดจ้ะ มันก็สิเลื่อนมาหน้านี้จ้ะ เลื่อนมาหน้าที่โปรไฟล์เฮา แล้วก็มีคือกันกับในแอปยูทูบน่ะจ้ะ มันก็สิมีบอกปรับแต่งช่อง YouTube Studio ก็ไปที่ YouTube Studio เลยจ้ะ นี่ตรงนี้เนาะ จิ้มเข้าไปเลยจ้ะ ภาพก็มั่วๆ แน่ดอกจ้ะ มันก็สิเลื่อนมาหน้านี้จ้ะ นี่จ้ะ หน้านี้มันก็สิบอกรายละเอียดของเฮา ผู้ติดตามเฮา แล้วก็จักคนแล้ว แล้วก็ผู้ติดตามเฮาล่าสุดนี่จ้ะ เฮาก็กดเบิ่งได้ บัดทีนี้เฮาสิเบิ่งยอดชั่วโมงเฮาหม่องใด บัดทีนี้จ้ะ มาเบิ่งเลื่อนมาทางซ้ายมือนี่จ้ะ นี่ มันสิมีสัญลักษณ์ต่างๆ เนี่ยจ้ะ ก็เลื่อนลงมาจ้ะ เลื่อนลงมา เลื่อนให้มันเห็นคำว่าตัว S น่ะ รูปเงินเนี่ยจ้ะ รูปดอลลาร์เนี่ยจ้ะ นี่เห็นบ่ กดจิ้มเข้าไปเลยจ้ะ มันเป็นการสร้างรายได้ การสร้างรายได้ นี่จ้ะ มาฮอดหน้านี้แล้วก็เลื่อนลงไปเบิ่งข้างล่างจ้ะ นี่มันก็สิบอกว่า ผู้ติดตามเฮามีจักคนแล้วนี่จ้ะ โอ้ย อ่านก็บ่ออก จักแม่นอีหยัง ผู้ติดตามมี 1,042 40 คน แล้วก็ยอดชั่วโมง ยอดชั่วโมงมันก็สิบอกว่า เวลาในการรับชมแบบสาธารณะ 378 ชั่วโมงนะจ๊ะ มันก็สิบอกรายละเอียดว่าเฮาได้จักชั่วโมง ชั่วโมงหม่องนี้ล่ะจ้า และจ้า สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ฮู้ก็มาเบิ่งคลิปนี้เด้อจ้า กะอย่าลืมนะจ้า ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ข้อยนำเด้อจ้า มือใหม่ยูทูบเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ